Kind of farm or do you have in your country?
My own or my country?
Your own.
Right now we also I am plantation chili in West Java and East Java.
Yaba.
East Java and West Java. Also we plantation chili around is 600 hectare. 601 hectare is 10,000 meter. Also we crop potato.
Potato.
Yes. And then right now we export potato to Singapore, to Malaysia,
Potatoes. อื ม
and to Taiwan.
อืม
Also we take corn from my farmer.
Mm-hmm.
อืม
We export to Korea.
Okay. So คือเขามีเนี่ยเป็นไร่พริกก็มี
ค่ะ
ไร่มันสำปะหลัง
ค่ะ
ค่ะมีเยอะมากหลายหลายร้อยหลายหลายร้อยเยอะมากใหญ่มากอะค่ะแล้วก็ส่งออกไปที่เกาหลี
ค่ะ ค่ะ อยากจะเรียนถามคุณเบนนี่ว่าพริกที่คุณเบนนี่ต้องการเนี่ยมันเป็นพริกที่ใช้สำหรับบริโภคในของคนอินโดนีเซีย แล้วเป็นพริกชนิดไหนอีกนอกจากบริโภคแล้วนี่เข้าไปโรงงานอุตสาหกรรมอีกไหมหรือเข้าไปโรงงานอื่นอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะมันต้องแยกประเภทอย่างนี้ไหมคะ
Do you have to distinguish between a kind of chili
Yeah.
for consume, for eating,
Yeah.
or for industrial?
Yes, both. We need for house consume, family consume, for restaurant consume, supermarket consume,
Mm-hmm.
also for industry consume.
So do you have to separate like this chili is for consume or this chili is for factory?
Yes, examples. The red small and green small chili, also consume for industry, also consume for supermarket, also consume for human, for a house supply to traditional market.
Mm.
The big one, also major supply to industry, also supply to traditional market.
อือฮึ
And then we what do you call in Thailand, yeah? But the normally curly chili. In Indonesia, my call is keriting. Also, only use the for supermarket, traditional market, and direct consume.
อืม
อ๋อคือพริกแดงกับพริกเขียวเล็กเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในพวกบริโภคอะค่ะ
ค่ะ
พวกตามซูเปอร์มาร์เก็ตพวกตามตลาดแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นอันพริกใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะส่งเข้าโรงงาน
ค่ะ อยากจะบอกข่าวนี้ไปกับทางเกษตรกรผู้ปลูกพริกด้วยนะคะว่า เดี๋ยววันที่จะเจอกับนักวิชาการอีกครั้งหนึ่งที่ทางเราทาง K-Station ร่วมกับสหกรณ์แพร่เอ็กซ์ปอร์ตจะเชิญคุณเบนนี่เนี่ยไปพบกับนักวิชาการในเรื่องของพริกไปพบกับทางตัวแทนของกรมส่งเสริมการเกษตรตัวแทนของกรมวิชาการเกษตรและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราคงจะได้ชนิดพริกที่ค่อนข้างจะชัดเจนเพื่อจะมาบอกข่าวสารให้แก่กลุ่มเกษตรกรอีกทีหนึ่งว่าพริกที่คุณเบนนี่เขาต้องการแล้วให้ประเทศไทยผลิตเนี่ย ถ้าชื่อของภาษาไทยแล้วเนี่ยมันคือพริกประเภทไหนแต่ที่ถ้ารู้แบบกว้างๆก็คือมันก็จะมีพวก พริกเม็ดเล็กก็คือพวกพริกจินดานะคะเป็นพริกจินดาพริกชี้ฟ้าและอีกพริกชนิดหนึ่งก็คือไอ้พริกเขียวเล็กๆของเขาอาจจะหมายถึงพริกกะเหรี่ยงอ่ะพริกขี้หนูกะเหรี่ยงนะคะแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยดิฉันจะขอ นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปเรียนกับนักวิชาการแล้วได้บทสรุปเช่นไรเนี่ยดิฉันก็จะนำข่าวตรงนี้เนี่ยมาบอกแก่เกษตรกรผู้ปลูกพริกทั่วประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะถามทางคุณเบนนี่ไปว่า หลังจากที่ถ้าสมมุติเราตกลงสรุปกันได้ต่อไปแล้วเนี่ย ในระบบของการควบคุมหรือคุณเบนนี่เนี่ยจะทำ contract หรือเซ็นสัญญาร่วมกับเราเนี่ย คิดว่ามีความเป็นไปได้หรือว่าต่างคนต่างพอใจและมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าเราจะมีการ sign MOU ร่วมกันในการวางแผนปลูกพริกให้แก่คุณเบนนี่
Is it
ซึ่งเป็นข้อเพื่อเป็นความเชื่อมั่นให้แก่กลุ่มเกษตรกรในการที่จะปลูก
คือหมายความว่าหลังจากถ้าเขาเซ็นสัญญากับเราเนี่ย
หมายความว่าหลังจากสมมติว่าเราคุยกับเขาในเรื่องของเจรจาการเรื่องว่าพริกเราจะถูกวางระบบอย่างนี้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะปลูกพริกชนิดนี้ตามที่คุณต้องการเนี่ยเป็นจำนวนเท่านี้เนี่ยทางคุณเบนนี่เนี่ย มีความยินดีพอที่จะเซ็น MOU ร่วมกับเราไหมว่าถ้าคุณเบนนี่ฟังดูแล้วแผนการปลูกพริกเป็นเช่นนี้แล้วก็มีนักวิชาการควบคุมอย่างนี้แล้วก็ผลผลิตออกได้ตรงกับคุณเบนนี่ตามจำนวนเท่านี้แล้วก็มา sign contract ร่วมกันเพื่อจะเป็นข้อคล้ายว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกษตรกรมีความเชื่อมั่นหรือความอยากจะปลูกอยากจะทำเพราะว่าเกษตรกรไทยเองเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่า มีคนบอกว่าให้ปลูกพริกตามนั้นตามนี้นะแล้วก็ปลูกออกมาแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถจะนำไปขายได้อะไรเงี้ยค่ะ
After if like we finish our agreement, are you happy to sign like MOU with us?
Yes.
Is to raise the confidence of the farmers in Thailand.
Every time I'm ready to signing the memorandum of understanding the planting chili in Thailand, and who want as soon as possible
อือฮึ
cooperation with me
อื ม
and can supply the big chili for industry because we have a market around 40 ton a day.
อือฮึ อืม
Every time I'm ready to signing to make a mutual agreement between
อืม
a truck cooperative, a truck a company
อืม
to making the agreement.
อื
ยินดีที่จะทรายทุกเวลาทุกเมื่อเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยดิฉันอยากจะบอกเกษตรกรว่าตัวดิฉันเนี่ยก็ยังเป็นห่วงเกษตรกรท่านทั้งหลายอยู่ของประเทศไทยว่าก็เลยอยากจะถามทางคุณเบนนี่ไปบอกว่าคุณเบนนี่เขาบอกเขายินดีมากเลยเขาพร้อมที่จะ sign contract ร่วมกับทางประเทศไทยอย่างแน่นอนเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการอยู่เนี่ยเขารู้ว่าประเทศไทยเป็นแหล่งที่มีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่เรื่องของศักยภาพของ ตัวเกษตรกรเองเขาเชื่อว่าประเทศไทยสามารถจะเป็นแหล่งผลิตพริกให้ตรงกับความต้องการของเขาได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นถือว่าอันนี้เป็นขั้นตอนหนึ่งก้าวแรกนะคะที่เราจะดำเนินการให้ตรงกับการส่งเสริมการปลูกพริกเพื่อการส่งออกของประเทศไทย สุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกให้น้องแจนว่า เราเนี่ยจะขอขอบคุณทางคุณเบนนี่มากว่าถือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีหรือเป็นโชคดีของคนไทยนะคะแล้วก็ผู้ชมรายการของเราเนี่ยต้องบอกทางคุณเบนนี่ไปว่า รายการสถานีของเราเนี่ย K-Station เนี่ยมีผู้ชมที่เป็นเกษตรกรอยู่ทั้งทั่วประเทศไทยเนี่ย ประมาณสัก2ล้านคนได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเอาข่าวสารเหล่านี้เนี่ยให้แก่กลุ่มเกษตรกรแล้วก็คิดว่าเราเนี่ยคงจะมีโอกาสที่จะทำงานตรงนี้ชิ้นนี้ให้แก่คุณเบนนี่ได้อะค่ะ
Finally, we would like to thank you to give us a great opportunity like this. We have the audience as the farmer allowed 2 million people, and this is a great opportunity for them. And I mean, like, we will broadcast this information to them.
Yes. I'm also a great thank you for the K-StationTV,
อือหือ
and I hope throughout this short discuss,
อือหือ
I hope any result and we can cooperation with several farmers, maybe several institutions, several company in Thailand.
อือ หือ
They can export, they can plantations
อือหือ
chili, but not only chili. I hope including the sticky rice,
อือหือ
including salad,
อืม
including machinery. Yeah, I hope from right now we must make a more and more strengthening business between Indonesia and Thailand.
คือเขาก็อยากจะขอบคุณเหมือนกันแล้วก็เขาอยากจะนำเข้าเนี่ยไม่ใช่แค่พริกอยากจะเป็นสินค้าอย่างอื่นๆด้วยที่เราสามารถผลิตได้หรือสามารถส่งออกได้
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทั้งหลายขอบคุณคุณเบนนี่ขอบคุณน้องแจนนะคะที่มาทำให้การสัมภาษณ์ครั้งนี้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะและตัวดิฉันเองก็อยากจะบอกเกษตรกรทุกท่านว่า อย่าลืมนะคะไม่ใช่สินค้าพริกอย่างเดียวขอย้ำเลยนะคะว่าไม่ใช่สินค้าพริกอย่างเดียวที่ทางคุณเบนนี่เขาต้องการ sticky rice คือเรื่องของข้าวเหนียวนะคะแล้วต้องการในเรื่องของ เครื่องจักรกลที่ใช้กับการเกษตร machinery หมายถึงเครื่องจักรกลที่ใช้กับการเกษตรนะคะซึ่งเป็นความต้องการอย่างมากเขาบอกว่าในประเทศของเขานี่มีความต้องการเรื่องเครื่องจักรกลเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกข่าวไปทั้งบริษัทผู้ผลิตเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะคะชาวนาที่กำลังจะปลูกข้าวเหนียวในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็กลุ่มผู้ปลูกพริกทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะคะณขณะนี้ถ้าท่านสนใจนะคะติดตามได้ในรายการของเราคือในรายการของ K-Market หรือในรายการของ K-Station โดยติดต่อมาที่เบอร์โทร 029677017 หรือเบอร์โทร 0885075000 ในอีเมล address news@kstation.tv และอีกหมายเลข SMS ช่องทางอีก SMS อีกอันหนึ่งก็คือ 4689110 สำหรับวันนี้นะคะดิฉันพร้อมกับทางคุณเบนนี่และน้องแจนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งและดิฉันจะนำข่าวดีในเรื่องที่คุณเบนนี่มาเจรจาครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปถึงขั้นไหนแล้วก็จะนำข่าวดีตรงนี้มาบอกให้กลุ่มเกษตรกรชาวไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ